พระบรมมหาราชวัง หรือที่ประชาชนทั่วไป เรียกกันสั้นๆว่า วังหลวง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รัชกาลที่หนึ่ง ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสถานที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่ที่เคร่งครัด และทุกคนต่างก็มีความเชื่อกันว่า ทุกบริเวณในเขตวังหลวง จะต้องมีเทวดาคอยปกปักรักษา เวลาไปวัดหรือไปไหน ถ้าตรงซุ้มประตูมีพื้นที่ยกขึ้นมา ตอนเด็กผู้ใหญ่มักจะบอกกันตลอดว่าห้ามเหยียบ นั่นเป็นเพราะเชื่อกันว่าประตูทุกแห่งจะมีเทพยดาคอยคุ้มครอง ถ้าใครเผลอเหยียบธรณีประตูอาจถูกเจ้าหน้าที่หรือผู้ดูแลประตูว่าเอาได้ หรือบางท่านก็อาจสั่งให้เราถึงกับก้มลงกราบธรณีประตู เดิมทีบ่อน้ำในวังมีขนาดใหญ่และกว้างขวาง เปี่ยมด้วยบรรยากาศและความร่มรื่น แต่ต่อมาก็เกิดความกลัวในบ่อน้ำแห่งนี้ขึ้น เพราะมีคำเล่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงร้องโหยหวนในยามวิกาล และถูกเล่าต่อกันว่าอาจจะเป็นเสียงร้องอย่างทรมานของพระองค์เจ้าวรทัยเทพกัญญา ซึ่งเป็นพระธิดาองค์หนึ่งของในหลวงรัชกาลที่สี่ และได้สวรรคตไปด้วยอาการประชวรที่รักษาไม่หายด้วยความกลัวหนักมากของชาววังทั้งหมดในสมัยรัชกาลที่ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงรับสั่งให้ขุดบ่อน้ำขึ้นมาใหม่ มีการบำเพ็ญกุศลและเรื่องนี้ก็ได้เงียบหายไป ในช่วงสมัยรัชกาลที่แปด มีเรื่องเล่าถึงชาวจีนคนหนึ่งที่ได้เข้ามาถวายการซ่อมแซมพระแท่นราชอัฐที่เป็นของสูง ซึ่งองค์กษัตริย์ได้ทรงใช้เอนพระวรกายมาแล้วหลายครั้ง แต่ด้วยความเป็นชาวจีนไม่รู้กาลเทศะเหมือนเช่นช่างชาวไทย ทำให้ไม่มีการถวายสักการะก่อนทำการซ่อม และยังปีนป่ายขึ้นไปเหยียบจู่ๆนายช่างชาวจีนก็พลัดตกลงมาจากแท่นพระราชอัฐแม้จะมีความสูงเหนือพื้นขึ้นไปเพียงไม่ถึงเมตร แต่ช่างชาวจีนคนนั้นก็ถึงกับเลือดออกทวารทั้งเก้า จนทำให้ช่างชาวจีนคนนั้นถึงกับสิ้นใจตาย เมื่อครั้งงานพระราชพิธีพระบรมศพรัชกาลที่แปดบริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเรื่องมีอยู่ว่าในกลางดึกระหว่างงานพระราชพิธีนั้นเมื่อพระบรมวงศานุวงศ์และแขกระดับผู้ใหญ่กลับกันหมดแล้วก็จะเหลือแต่ทหารยามและตำรวจที่มีหน้าที่ยืนเฝ้าพระบรมศพโดยทหารจะใกล้ชิดสุดถ้าเป็นทหารที่เคยมาเข้าเวรแล้วจะรู้หน้าที่ดีว่าต้องแสดงความเคารพพระบรมศพเสียก่อนแต่ทหารบางคนมาใหม่ยังไม่รู้ก็ยืนประจำจุดเลยและเหล่าทหารใหม่ที่ยังไม่รู้มักจะโดนฝ่ามือลึกลับตบที่หัว ที่น่าประหลาดใจมากกว่านั้นคือ บางทีทหารยามยืนเวรมาทั้งคืนก็รู้สึกง่วงนอนใกล้เช้าก็มีแอบนั่งบ้างแต่พอเจ้านายจะมาตรวจเวรทีไรไม่เคยโดนจับได้สักครั้งเพราะจะมีเสียงคนมาปลุกเขย่าตัวให้ตื่นโดยที่ไม่เคยเห็นตัวคนที่มาปลุกเลยสักครั้งเดียว